สวัสดีค่ะ น้องปินได้รองเท้าคู่ใหม่ด้วยค่ะ
น้องปีนบอกได้รองเท้าคู่ใหม่นะคะ แน่นอนค่ะ งั้นวันนี้เรามาหาซื้อรองเท้านะคะ แต่รองเท้าที่ทุกคนเห็นตรงนี้ไม่ใช่รองเท้ามือหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือรองเท้ามือสองนะคะ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
นี่นะคะรองเท้า สภาพสวยมากๆค่ะ สวยมากๆนะ อันนี้เป็นผ้านะคะ เป็นงานผ้าเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน มิกกี้เมาส์
คุณพี่มา
มิกกี้เมาส์นะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะ นี่พามาดูนะคะ ว่าตลาดมือสองที่นี่ เรามาเลือกซื้อรองเท้าตลาดมือสองของอุบลราชธานีนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าหากใครมาอุบลราชธานี อยากมาเดินตลาดมือสองนะคะ นี่ มีทั้งรองเท้า เด็กและรองเท้าผู้ใหญ่นะคะ สภาพนี่สวยกันมากๆนะคะ เกือบทุกคู่เลยนะ มาดูแต่ละคู่นะคะทุกคน แต่ละคู่สวยๆทั้งนั้น หากใครมาอุบลนะ มาเดินตลาดนิกรกันก่อนนะคะ ตลาดที่นี่ศูนย์รวม สินค้ามือสองนะคะ ไม่ต้องไปไกล มาอุบลคุณก็จะได้รองเท้าเด็กมือสอง สภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มือหนึ่ง อันนี้ก็ของเคสวิต ยี่ห้อเคสวิตเลยนะ นี่คู่นี้สวยมากๆ นี่นะคะ สวยมากๆ เขาจะอยู่ในถุงทุกคู่เลยนะคะ สวยมากๆเลย ไม่มีตำหนินะคะ ทุกคนไม่มีตำหนิ อยากให้มาเลือกกันจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆ มาซื้อมาเลือกชมกันได้นะคะ ที่ตลาดนิกร บิ๊กซีอุบลราชธานีนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะทุกคน ทั้งรองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่นะคะ รองเท้าแบรนด์เนมทุกคู่เลยค่ะ มาเลือกกันเยอะๆนะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อาดิดาสก็มีนะคะมาดูของพี่ปุณค่ะ พี่ปุณได้ของอะไรลูก ของ Adidas เลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
Adidas สวยมากผ้าเขานิ่มมากๆเลยนะคะเป็นผ้าเลยนะ
ผ้ายิ่งนิ่มกว่าอีก
นี่งานแท้ด้วยนะ
แต่นี้สวยกว่าค่ะใต้พื้นสวยมากเลยค่ะ
ใต้พื้นก็ยังเต็มนะคะ
จะเต็มมากเลยค่ะ
ยังเต็ม สวยมากๆค่ะ คู่นี้พี่ปุณเลือกเองนะคะทุกคน นี่
ค่ะ
พี่ปุณเลือกเองนะคะ มาดูรองเท้าสวยๆกันอีกค่ะทุกคนจะถ่ายให้ดูอีกนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะที่ถ่ายให้ดูนี่ ก็หยิบได้คู่ไหนก็ถ่ายคู่นั้นก็มีแต่คู่สวยๆเลยนะคะ รองเท้าผู้ใหญ่นี่ยิ่งสวยค่ะทุกคนถ้าเลือกเป็นพื้นเต็มได้กันแน่นอนค่ะมาเลือกกันนะเลือกกันเยอะๆนะมาเที่ยวอุบลราชธานีด้วยนะคะ มาดูบรรยากาศโดยรวมของฝั่งนี้กันค่ะทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของรองเท้ามือสองนะคะก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ทางข้างหลังนะคะก็อยู่ในบริเวณ ของ บิ๊กซีอุบลราชธานีเหมือนกันค่ะแต่เขามีสองฝั่งนะคะนี่เราเดินฝั่งข้างหน้าจ้า
หาอะไรมา
ตอนนี้เราออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะคะมาดูนะคะน้องบอกว่าอยากใส่โชว์ลงคลิปนะคะ มาดูค่ะ น้องปีนหมุนหน่อยค่ะหมุน โอ้โหหมุนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะมิกกี้เมาส์นะ นี่ ตัวตะขาบก็สวยมากๆเลยนะคะ ตัวตะขาบ นี่ ดังแก๊กแก๊กเลยนะคะสวยมากๆเลย ตัวนี้ได้มิกกี้เมาส์เลยนะคะ หมุนอีกรอบนึงค่ะน้องปีน นี่นะคะ ต่อไปมาดูของเด็กโตนะคะอันนี้พี่ปุณอยู่ป.1 นะคะ ขนาดเท้าก็31 32นะคะ เดินหมุนอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยดูผ้าเขานะคะทุกคน ผ้านะคะผ้ายืดเลยนะนี่ผ้ายืดนะ รองเท้าใส่สบายมากๆนะคะ ได้ของแท้ด้วยนะ ราคาหลักร้อยนะคะคู่นี้ราคา130 บาทนะคะ130 บาทได้มาราคาถูกมากๆแล้วแต่คู่ของน้องปินนั้นราคา200นะคะราคา200จะแพงกว่าหน่อยนึง สวยมากๆค่ะอ้าว
อย่าเพิ่งปีน
หมุน จอด สภาพสวยมากๆนะคะเดี๋ยวพี่ปุณน้องปินต้องถอดแล้วนะคะนี่แม่ยุ้ยใส่รีวิวให้ทุกคนดูนะว่าสภาพ รองเท้าที่นี่ใหม่และสวยมากๆเลยเป็นรองเท้ามือสองนะคะ
ดูใต้เท้าค่ะใต้เท้าค่ะ ดูใต้
เป็นรองเท้ามือสองนะคะแต่สภาพ เทียบเท่ามือหนึ่งเลยนะคะทุกคน
เท้าค่ะ ดูใต้เท้าค่ะ
วันนี้พี่ปุณกับน้องปีนพาทุกคนมารู้จักตลาดรองเท้ามือสองของจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย